สาวลาวหัวใจเขมรออกมาปกป้องเขมรและพร้อมที่จะเผชิญหน้าทุกคนที่ต่อว่าเขมรไปรับชมคลิปกันครับผม
คนลาวหัวใจเขมร ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่แค่หัวใจนะเขมรน่ะทั้งตัวของฉันมีสายเลือดของคนกัมพูชา เห็นไหมสายเลือดเขมรเนี่ย เห็นไหมเห็นไหม แล้วก็มีมาเยอะแล้วด้วยสามสี่คนแล้วด้วย ใช่ฉันเป็นคนลาวแล้วฉันก็ชอบที่นี่ ฉันชอบอยู่กัมพูชากัมพูชาดี คนที่เนี่ยนิสัยดีให้เกียรติคนอื่นให้เกียรติชาติอื่น ไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนชาติไหนมาอยู่ที่นี่ได้รับเกียรติหมด ได้รับความให้เกียรติหมดเขาไม่ไปไล่ตีเหมือนพวกคุณหรอกเหมือนพวกคุณเนี่ยไล่ตีคนคำคนขแมร์อยู่ไทยอ่ะที่นี่เขาไม่ทำกัน คนที่เนี่ยประเทศของเขายังไม่พัฒนาเท่าคุณจริง แต่ว่าพวกเขานิสัยดี พวกเขาให้เกียรติชาวต่างชาติ ไม่เหมือนพวกคุณ พวกคุณน่ะ คิดแต่ว่าตัวเองสูงส่งประเทศของตัวเองพัฒนาแล้วชอบดูถูกประเทศอื่นที่ด้อยพัฒนากว่านิสัยไม่ดี
กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิร์ดสุขุสุขคนนะครับผมบ่ว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งไทยแล้วก็ทางฝั่งลาวเนาะฝากพี่ๆนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะวันนี้ก็มาอยู่ในช่องของบ่าวลำ Channel เส้นเก่าเส้นเคยนะครับผมวันนี้ก็จะมาพูดถึงนะครับอ่าสาวลาวนะครับหัวใจเขมรออกมาปกป้องเขมรออกมาปกป้องกัมพูชา นะครับและพร้อมต่อว่า พร้อมด่าทุกคนที่ไปพูดถึงเขมรนะครับอ่า อยู่เป็นนะครับอยู่เป็น เพราะว่าอะไรเขาอยู่เขมรนะครับเขาอยู่เขมร นะแล้วก็มีผัว เป็นคนเขมร มีลูกนะครับด้วยกันสองสามคนนะนะที่เขาพูดเมื่อกี้ นะครับเขาบอกว่าเขารักเขมร นะครับเขาเป็นคนเขมรไปแล้ว นะครับเขาบอกว่าเขมรเป็นคนนิสัยดีใจดี นะครับ ไม่แบบไล่ทำร้ายคนอื่นเหมือนกับคนไทยเขาบอกนะครับ ซึ่งคนไทยก็ไม่เห็นเขาไปทำร้ายใครก่อนนะ นะครับและเขาก็ไม่เคยไปดูถูกใครก่อน นะครับ ซึ่งคนนี้นะครับผมบอกเลยว่า น่าจะไม่ใช่อ่าคนลาวจริงๆน่าจะเป็นแบบเชื้อสายหรือว่าสายเลือดเขมรนะครับแล้วก็เลยได้ผัวเขมรแล้วก็ปกป้องเขมรแบบเต็มร้อยนะครับทำไมถึงบอกทำไมถึงพูดแบบนี้นะเพราะว่าดูจากฟังจากการเขาพูดนะคือ เขาพูดแบบอ่าเขมรเป็นคนใจดีจิตใจดีโอเคแหละ นะครับมันก็ต้องมีทั้งคนดีและไม่ดีแต่สิ่งที่เขาพูดสิ่งที่ ทุกคนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นคนลาวนะครับไม่ว่าจะเป็นคนไทยนะครับผมนะทุกคนที่เขาออกมาพูดตอนนี้ก็คือกับคนที่ไม่ดีนะครับคนที่สร้างความเดือดร้อนสร้างความวุ่นวายนะครับ กับคนที่สิ่งสิ่งที่เขาพูดนะครับอ่าคนไทยนะครับทุกคนเขาก็ต้องแยกแยะนะครับ นะส่วนอ่า คนลาวคนนี้นะครับผู้หญิงคนลาวคนนี้นะที่แบบออกมาปกป้องนี้ก็คือที่เขาพูดอ่ะ ก็คือเขาพูดรวมกันไปหมดเลยนะ เขาพูดรวมกันไปหมดเลยนะครับ เขาไม่ได้แยกแยะ นะเขาไม่ได้แยกแยะสิ่งที่เขาพูดสิ่งที่เขาออกมา อ่าตอบโต้ นะครับ ก็คือคนที่มาว่าเขาคนมาทำอ่าคนที่มา ทำร้ายเขา เขาก็พูดนะครับแล้วอ่าที่พูดว่า คนกัมพูชาไม่ได้เป็นคนแบบนั้นแล้วคนที่อยู่ในประเทศไทยนะครับบางคนก็ทำตัวกลางบางคนก็ทำตัวไม่ดีมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาที่อ่าเขา อ่าที่เขาจะมา ห้ามหรือว่ามา จับ นะครับ คือ คนที่ไม่ดีอ่ะคนที่ทำตัวไม่ดีอ่ะมาสร้างความเดือดร้อนมาสร้างความวุ่นวายในประเทศเขาเขาก็มีสิทธิ์ที่จะปกป้องนะครับประเทศของเขา นะที่หาว่าเขาไปไล่จับได้อ่าทำร้ายอย่างเงี้ย ถ้าคนกลุ่มนี้นะครับไม่สร้างความเดือดร้อนไม่สร้างความวุ่นวายเขาก็ไม่ทำเห็นหลายๆคนนะคนเขมรทุกคนอ่าที่ว่าอยู่ในประเทศไทยตอนนี้นะครับที่ยังไม่ได้กลับประเทศ คนที่แบบตั้งใจทำมาหากินตั้งใจหาเงินไม่สร้างความเดือดร้อนเขาก็ทำงานกันแบบสุขสบาย ไม่ได้เดือดร้อนอะไรไม่ได้เป็นอะไร นะครับแต่สิ่งที่คนอ่าคนคนที่ เดือดร้อนก็คือคนที่อยู่ไม่เป็นคนที่อยู่ไม่นิ่ง สร้างความวุ่นวายสร้างปัญหาต่างๆให้กับประเทศเขานั่นแหละ เขาก็เลยไล่จับเขาก็เลยได้อ่า กลับ นะครับในเมื่อคุณไม่อยู่เฉยๆไม่มีใครชอบนะครับ ถ้ามาอยู่แล้วมาสร้างปัญหามาสร้างความวุ่นวายไม่มีใครชอบไม่ว่าจะประเทศไหนก็แล้วแต่อ่ะถ้าสมมติ คนไทยนะครับไปอยู่กัมพูชานะครับแล้วไปสร้างแบบนี้ คนกัมพูชาเขาก็จะทำเหมือนกัน นั่นแหละฉะนั้นแล้วคุณก็ต้องแยกแยะคุณก็ต้องคิดก่อนที่จะพูดอะไรออกมานะครับเนาะฝากถึงสาวลาวคนนี้นะเนาะในฐานะ เป็นคนลาวคือกันนะควรที่จะอยู่เฉยๆควรที่จะอยู่เป็นกลาง นะครับ ควรที่จะอยู่เป็นกลาง เนาะ ต้องเบิ่ง ต้องแยกแยะนะ ที่ว่าไปหาว่าอย่าง อ่า คนไทยไปทำร้ายคนกัมพูชา ถ้าคนกัมพูชานะบ่สร้างปัญหาบ่สร้างความวุ่นวาย เขาก็บ่เฮ็ดคือกัน เขาก็บ่ทำคือกัน แล้วก็สิ่งที่ว่าไปว่าเขาดูถูกไปทำร้ายหยังคนจนจังซั่นจังซี้อะ เขาอ่า ถ้าบ่ไปดูถูกเขา ถ้าบ่ไปเบียดเบียนเขา เขาก็บ่เว้า เขาก็บ่อันนั้นเนาะ เขาก็บ่เว้า ฉะนั้นแล้วอยู่เฉยๆดีกว่าในฐานะเนาะ ขอเตือนแบบในฐานะเป็นคนลาวคือกันเนาะ ควรที่จะอยู่เฉยๆนะ ควรที่จะอยู่เฉยๆเนาะ ดีที่สุด หรือว่าอยู่เป็นกลาง ต้องเบิ่งก่อน อันใดมันจริง อันใดมันบ่จริง แม่นว่าสิเอาโตออกมารับจั่งซี้น่ะ มันบ่แม่นนะสาว มันบ่แม่น อ่า มันบ่ถูกต้อง ต้องควรเบิ่งดีๆ อันใดมันจริง อันใดมันบ่จริงนะ อย่าแบบ เอ่อ ตัวเองเสียตัวให้เขาไปแล้ว มีลูกมีเต้านำเขาไปแล้ว ก็สิออกมาปกป้องเขาแบบเต็มร้อย มันอันนี้มันก็บ่แม่นเด้ ก็ต้องเบิ่ง อันใดมันจริง อันใดมันบ่จริงเนาะ ก่อนที่จะเว้าหยังออกมาก็ต้องควรระมัดระวังตัวเอง ก็เข้าใจอยู่แหละ เออ ตัวเองอยู่เป็นนะ ตัวเองอยู่เป็น ตัวเองอยู่นั่น ตัวเองก็ต้องปกป้อง มีผัว มีลูกนะ อยู่พุ่นแล้วก็อยู่เป็นก็เข้าใจ แต่เจ้าก็ต้องควรที่จะอยู่เป็นกลาง หรือว่าทางที่ดีก็บ่เว้าด้วยก็ดีที่สุดนะ ดีที่สุดเลยเนาะ อันนี้ก็คือขอเตือนในฐานะเป็นคนลาวคือกันเนาะ ถ้าเว้าแบบนี้มันก็ในเมื่อเจ้าเว้าออกมาแบบนี้นะ มันจะกระทบกระทั่งจิตใจอีกฝ่ายหนึ่งเนาะ มันจะกระทบกระทั่งจิตใจอีกฝ่ายหนึ่ง ฉะนั้นแล้วสิ่งที่ก่อนที่จะเว้าออกมา เจ้าต้องไปศึกษา เจ้าต้องไปเบิ่ง อันใดมันจริง อันใดมันบ่จริง สิ่งที่เขาเฮ็ดเขาทำลงไปน่ะ มันสมควรหรือบ่สมควรเนาะ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะปกป้อง ถ้าเป็นประเทศลาวก็คือกัน ถ้าว่าคนกัมพูชาไปเฮ็ดแบบนั้น ข้อยเองก็เชื่อว่าคนลาวบ่ปล่อยไว้นะ คนลาวก็บ่ปล่อยไว้คือกัน แล้วก็ประเทศใดก็คือกันเนาะ และก็ถือว่าโชคดีแล้วที่ว่ายังเป็นประเทศไทยนะ ที่แบบว่าเขาเจ้ายังแบบจับ ถ้าเป็นประเทศอื่นน่ะ คงจะตุยไปละนะ คงจะตุยไปละ เขาบ่เก็บไว้หรอก นั่นแหละควรที่จะคิด ก่อนที่จะว่าหยังออกมาเนาะ อันนี้ก็ขอฝากไว้ให้คิดเด้อ นั่นในฐานะเป็นคนลาวคือกันเนาะ จังใดก็ขอขอบคุณนะ ขอขอบมุกขอบใจเนาะพี่น้องบ่ว่าทางเปียงตาทางฝั่งไทยแล้วก็ทางฝั่งลาวเนาะที่ติดตามรับชมคลิป สำหรับคลิปนี้ก็จะขอฝากไว้เพียงส่ำนี้เด้อ